หลายๆคนเวลาคิดถึงอะไรที่เป็นผักที่มีคุณค่าทางโภชนาการ ก็จะมองแล้วว่าเราสามารถทำเป็นซุปได้หรือเปล่า แน่นอนครับ ดอกกระหล่ำก็สามารถนำมาทำเป็นซุปได้เช่นกันนะครับ ซึ่งนอกจากดอกกระหล่ำเองแล้ว ผมจะทำน้ำมันโหระพามาประกอบกับซุปด้วยนะครับ ให้มีกลิ่นหอมเพิ่มเติมมากขึ้นครับ ผมใช้โหระพาอิตาเลียน ล้างให้สะอาดแล้วก็ซับน้ำให้แห้งนะครับ ใส่ลงในโถปั่นครับ และสำหรับน้ำมันที่ผมใช้มาทำน้ำมันโหระพา ผมใช้น้ำมันรำข้าว เนื่องจากว่าน้ำมันรำข้าวเนี่ยครับเขา ไม่มีกลิ่นนะครับ แล้วก็ไม่มีรสชาติ เมื่อเรานำมาปรุงรสกับโหระพา ก็เลยสามารถทำให้ ชูรสของโหระพาได้อย่างชัดเจน เราใส่ลงไปประมาณครึ่งถ้วยครับ แล้วก็นำไปปั่น หลังจากนั้นนะครับเพื่อให้กลิ่นหอมออกมามากขึ้นนะครับ เทใส่หม้อครับ แล้วเราก็เอามาตั้งไฟครับ เราไม่ต้องการให้เขาเดือดนะครับ เราต้องการให้เขามีอุณหภูมิแค่ 70 องศาเท่านั้นครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็นำมากรองครับ เวลาที่เรากรองเสร็จแล้วนะครับ เศษที่เล็กมากๆอาจจะหลุดติดออกมาด้วยครับ ไม่เป็นไรเราพักเขาไว้ให้เขาตกตะกอนเพราะว่าเราจะช้อนแต่ส่วนที่เป็นน้ำมันใสๆขึ้นมาใช้ครับ มาถึงตัวซุปดอกกระหล่ำนะครับ คุณผู้ชมเราก็ใช้ดอกกระหล่ำขาวๆแบบนี้ฮะ เดี๋ยวเรามาลองดูข้อมูลของดอกกระหล่ำเขานิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ในการที่เราเอามาปรุงเราทำได้ทุกอย่างเลย คุณผู้ชมสามารถทานดิบๆก็ได้ไปกินเราทำซูชิไปแล้วนะครับ หรือจะเอาไปย่างจะเอาไปอบ จะเอาไปทำให้สุกในไมโครเวฟจะเอาไปนึ่งทุกอย่างได้หมด หรือแม้กระทั่งการต้มก็ทำได้นะครับ แต่สำหรับการต้มดอกกระหล่ำนะครับ อาจจะเสียเปรียบเมื่อเทียบกับวิธีการอื่นเล็กน้อย เขาบอกว่าเวลาที่เราต้มดอกกระหล่ำนานๆเนี่ยนะครับ จะทำให้คุณค่าสารอาหารเนี่ยค่อยๆลดน้อยลง เช่นว่าถ้าเผื่อสมมุติเราต้มดอกกระหล่ำถึง 5 นาที คุณค่าเขาอาจจะหายไปถึง 25% ทีเดียวครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเอาดอกกระหล่ำมาทำซุป เราจะต้องพยายามใช้เวลาในการปรุงอาหาร โดยเฉพาะในช่วงของการต้มให้น้อยที่สุด ดังนั้นผมก็จะหั่นเขาเป็นดอกเล็กๆนะครับ ซึ่งหลังจากที่เรานำเขาไปผัดแล้ว เราใช้เวลาในการต้มแค่ 2-3 นาที ให้เขาสุกแค่นั้นพอแล้วครับ หอมใหญ่นะครับ เราก็จะสับหอมใหญ่ กระเทียมครับ กระเทียมเราจะให้เขาสุกเร็วๆ เราก็เช่นเดียวกันนะครับ ทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้วครับ เนยประมาณ 1 ช้อนโต๊ะครับ น้ำมันรำข้าว 2 ช้อนโต๊ะ เราใช้ไฟกลางๆนะครับ อย่าเพิ่งให้ร้อนเกิน ใส่หอมสับลงไปครับ ตามด้วยกระเทียมสับ ผัดให้หอมแล้วก็กระเทียมสุกดีนะครับ เวลาที่เราจะปรุงดอกกระหล่ำ เราต้องไม่ปรุงให้สุกจนเละเกินไปนะครับเพราะว่าเขาจะมีกลิ่นที่ไม่ดีแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ในการปรุงเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญสิ่งที่ห้ามใช้ในการปรุงดอกกระหล่ำก็คือมีอุปกรณ์ที่เขาเรียกว่าเป็น cast iron นะครับ cast iron จะเป็นเหมือนเหล็กกล้านะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออลูมิเนียมเพราะว่าเหล็กกล้านะครับหรือว่าเจ้าอลูมิเนียมเนี่ยเขาจะดูดกลิ่นที่มีลักษณะคล้ายๆกำมะถันของตัวดอกกระหล่ำออกมาเพราะฉะนั้นตัวเลือกที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็จะทำให้รสชาติของอาหารดีกว่านั่นก็คือสเตนเลสนะครับพอหอมใหญ่แล้วก็กระเทียมสุกดีแล้วนะครับถึงคิวของดอกกระหล่ำแล้วครับ เราผัดเขาให้หอมนะครับพอดอกของเขาเล็กก็จะสุกง่ายครับแต่นอกจากการสุกแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกเราไม่ควรจะเอาไปต้มนานดังนั้นคุณผู้ชมจะเห็นว่าผมหล่อน้ำสต๊อกไก่ไว้อีกเตาหนึ่งเลยปรุงรสนะครับด้วยเกลือ ไทยครับ พอดอกกระหล่ำของเราผัดสีสวยแล้วน้ำซุปร้อนๆนะครับยกออกมาครับใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็ปิดฝาเพื่อให้เขานุ่มเร็วครับใช้เวลาไม่ถึง3นาทีกระหล่ำของเราก็นุ่มแล้วครับตัวช่วยที่ทำให้ซุปเนียนนะฮะครีมครับครีมธรรมดาเนี่ยครับแต่ผมจะไม่ใส่ลงไปต้มด้วยนะฮะเพราะต้มแล้วเดี๋ยวครีมเขาแตกครับอ่ะปิดพอแล้วครับได้แล้วแน่นอน โอเคปั่นครับซุป ครับค่อยๆหยอดครีมลงไปจนเรารู้สึกว่าพอแล้วก็พอได้เลย ผมมีความรู้สึกว่าน่ารับประทานแล้วก็ใช้ได้นะครับแม้ว่าดอกกระหล่ำจะไม่มีส่วนประกอบของพวกแป้งคาร์โบไฮเดรตสูงนะครับแต่ก็สามารถออกมามีเนื้อที่เนียนได้เช่นกัน ตักใส่ถ้วยครับ ถ้าต้องการเสิร์ฟกับขนมปังกรอบก็ทำได้เช่นกันนะครับแล้วครับเรียบร้อยแล้วว้าวน่าทานมากเลยนะครับและก็ดีต่อสุขภาพด้วยกับเมนูสุดท้ายแล้วของวันนี้ที่มีส่วนประกอบหลักเป็นดอกกระหล่ำนั่นก็คือซุปดอกกระหล่ำกับน้ำมันโหระพาหอมครับ